สวัสดีครับช่องหยงกิ่มฟาร์มเมอร์ มื้อนี้ช่างมาล้างแอร์ให้ครับ ล้างแอร์ เฉพาะตำบลขามเปี้ยมื้อนี้โปรโมทพิเศษครับ บ้านเลขที่หนึ่งเครื่องละสามร้อยบาทครับ บ้านเลขที่หนึ่งเครื่องละสามร้อยบาท นี่แหละครับหมายเลขโทรมันครับนี่ อุบลวารินแอร์ ติดตั้งล้างแอร์ซ่อม ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เก้า สาม ตัวต่อข้างใต้ก็อ่านเบิ่งนะครับเด้อ อ่านเบิ่ง ช่างกำลังฉีดล้างอยู่ครับอยู่นี่ ช่างกำลังฉีดล้างเครื่องประกอบมันครับ ข้างในล้างแล้วแล้วเนาะช่างเนาะ มีแต่เป่าให้มันแห้งเนาะ ครับบ้านเลขที่หนึ่ง บ้านเลขที่แรกเฉพาะตำบลขามเตี้ย เฉพาะตำบลขามเตี้ย เครื่องละสามร้อยบาทครับ ครั้งแรกครั้งโปรโมทนะครับเครื่องละสามร้อยบาท เครื่องละสามร้อยบาท เบิดตำบลขามเตี้ยนี่นะครับ ข้างต่อไปวันจัก เสียงดังหลายแหวงนอกข้างต่อไปก็คุยกับช่างเอาเองนะครับเจ้า ข้างต่อไปคุยกับช่างเอาเอง ข้างแรกบ้านเลขที่หนึ่ง ราคาสามร้อยบาท ขันสองเครื่องก็เสียหกร้อยจังสีนะครับ เข้าใจเนาะครับเนาะ ยันนี่กำลังอยู่ทะล่างอยู่ด้านหยงกิม ยันนี่กำลังล่างอยู่ด้านหยงกิม ผู้ใดเขาว่าเบิ่งก็ขอขอบคุณหลายๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับเด้อขอบพระคุณครับ